เปิดโลกเมืองไทย ถ้าคุณได้ชมและจะรู้ มาดูพี่ต้น พิธีกรคนหล่อคนนี้แหละตัวพ่อจะพาคุณทัวร์เมืองไทย เหนือใต้ออกตก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ไม่ว่าเรื่องอะไรจะอยู่ที่ในรายการ เปิดโลกเมืองไทย เรื่องราวมากมายที่น่ารู้ เปิดโลกเมืองไทย ถ้าคุณได้ชมแล้วจะรู้ เรื่องไหนเรื่องเด็ด เราจะพาคุณไป เรื่องไหนเรื่องดี ไม่ว่าใกล้หรือไกล เราจะไปถึงที่ ขุดคุยมาให้ เก็บเอามาไว้ อยู่ที่ในรายการ เปิดโลกเมืองไทย เรื่องราวมากมายที่น่ารู้ เปิดโลกเมืองไทย ถ้าคุณได้ชมและจะรู้ มาดูพี่ต้น พิธีกรคนหล่อคนนี้แหละตัวพ่อจะพาคุณทัวร์เมืองไทย เหนือใต้ออกตก
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดโลกเมืองไทยนะครับ วันนี้ตามที่สัญญาไว้ครับ ผมยังอยู่กันที่ประเทศมาเลเซียครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐมะละกานะครับ ซึ่งเป็นรัฐหนึ่งเป็นเมืองมรดกโลกเลยครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ยังอยู่กับไกด์สุดหล่อคนเดิมครับ ท่านผอของผมครับ ท่านผอพรหมโชติไตรเวชครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ท่านผอครับ วันนี้ทำไมถึงพาผมมาเที่ยวที่เมืองมะละกาครับ
ก็เพราะว่ามะละกาเนี่ยเป็นเมืองที่ติดต่อกับสิงคโปร์
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญในอดีต
ครับ
ประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยได้จารึกมะละกาไว้ในเส้นทางแผนที่ทางประวัติศาสตร์โลก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพวกดัตช์โปรตุเกสอังกฤษฝรั่งเศส
ครับ ครับ
แม้กระทั่งในจีนเองเนี่ยก็ต้องมาผ่านช่องอุดในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมาผ่านช่องแคบมะละกาตรงนี้เป็นช่องแคบระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศอินโดนีเซีย
ครับ อืม ครับ
แล้วแถมเป็นจุดที่มีอันตรายมากที่สุดเพราะว่ามันเป็นช่องที่จะต้องเดินเรืออย่างระมัดระวังเพราะฉะนั้นเส้นทางตรงนี้จึงเป็นเส้นทางที่ลัดที่สุดในการเดินทางออกมาจากประเทศ
อืม ครับ ครับ
ในอ่าวของอินเดียแล้วก็มาสู่แปซิฟิกนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยการเดินทางในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราเองเราจำเป็นจะต้องเดินทางโดยเรือเพราะฉะนั้น
ครับ
การเดินทางการค้าขายหรือว่าการนำสินค้าต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมาผ่านตรงนี้แหละครับจากเอเชียสู่ยุโรป
ครับ ครับ
สู่อังกฤษนะจะอยู่เส้นทางนี้ครับ
ครับ แล้วอะไรที่พอเห็นว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ คนสุราษฎร์ต้องกลับนำไปใช้หรือก็เอามาเปรียบเทียบกับมะละกาได้
เรื่องแรกก็คือว่าเขานำประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยเอามาใช้ไปให้เป็นประโยชน์เมื่อเรามาที่มะละกาเนี่ยเราจะเห็นพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดเลย
ครับ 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 ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของโปรตุเกสที่มาร่วมของการก่อสร้างอาคารที่เรียกว่าชิโนโปรตุกีสนะครับ
ครับ อืม ครับ
เป็นรูปแบบผสมระหว่างยุโรปกับจีนเพราะฉะนั้นคนจีนที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็วัฒนธรรมของยุโรปมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็เลยออกมาเป็นวัฒนธรรมรูปแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายที่ใช้โสร่งนะครับการใช้ผ้าลูกไม้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
การตกแต่งอาคารบ้านเรือนที่ผสมระหว่างจีนกับยุโรปซึ่งหาดูได้ยาก
ครับ อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตก็มีความหลากหลายค่อนข้างมาก
ครับ
ที่สำคัญนะครับที่นี่มีเหมืองแร่ครับ ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นแร่ดีบุก
อืม ครับ
นะอันนี้ที่เป็นของสำคัญ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็คือทรัพยากรป่าไม้ในสมัยก่อน
ครับ
แล้วก็พวกเครื่องเทศ พวกเขาสัตว์ของป่าต่างๆเหล่านี้ในสมัยก่อนมีมากดังนั้นก็เลยกลายเป็นที่ต้องตาต้องใจแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ย
อืม
ของทุกอย่างเรายกมาไว้ในพิพิธภัณฑ์
ครับ
ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์เชื้อชาตินะครับรวมทั้งในเรื่องของภูมิปัญญาต่างๆที่คนเก่าๆเขามีอยู่
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบัน
อืมเรียกว่าครับ
เพราะว่าการเดินทางจะเดินทางไปที่สิงคโปร์
ครับ
หรือใครจะเดินทางไปไปมาๆนี่ก็ผ่าน
เรียกว่าการท่องเที่ยววันนี้นะครับ น่าสนใจอย่างแน่นอนเลยครับ จุดไหนที่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวผอจะพาผมไปเที่ยวครับ นั่นเราไปกันเลยดีกว่าครับผอครับ
ครับยินดีไปเลยฮะไปเชิญครับ
ครับ
เปิดโลกเมืองไทย เรื่องราวมากมายที่น่ารู้ เปิดโลกเมืองไทย ถ้าคุณได้ชมแล้วจะรู้ เรื่องไหนเรื่องเด็ดเราจะพาคุณไปเรื่องไหนเรื่องดีไม่ว่าใกล้หรือไกลเราจะไปถึงที่ขุดคุยมาให้เก็บเอามาไว้อยู่ที่ในรายการเปิดโลกเมืองไทย เรื่องราวมากมายที่น่ารู้ เปิดโลกเมืองไทย ถ้าคุณได้ชมแล้วจะรู้ มาดูพี่ต้นพิธีกรคนหล่อคนนี้แหละตัวพ่อจะพาคุณทัวร์เมืองไทยเหนือใต้ออกตกไม่ว่าจะเป็นที่ไหนไม่ว่าเรื่องอะไรจะอยู่ที่ในรายการ
ครับ แล้วนี่นะครับก็คือรถจักรยานนะฮะแต่ที่เนี่ยคนมาเลเซียเขาเรียกว่าไทรโชก็คือการใช้จักรยานสามล้อไทยก็คือแปลว่าสามนะครับโชก็คือจักรยานสามล้อซึ่งเขาจะมีการประดับตกแต่งดอกไม้งามๆหลากหลายชนิดนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
บางคนก็สร้างรูปแบบใหม่มีสิงสารสัตว์เข้าไปอยู่ข้างบนหรืออาจจะทำเป็นรูปของหัวใจคนไหนอยากจะมาแต่งงานก็นั่งรถเป็นคู่แต่งงานได้เลย
อืม ครับ ซึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์แห่งเดียวเลยในโลกที่มีรถสามล้อแบบนี้
ใช่ ครับ
ถ้ามาเที่ยวที่เมืองมะละกาก็ต้องเจอแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอ่อ how much it cost? Forty อ๋อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับเขาคิดค่าบริการแค่สามสิบนะครับสามสิบเหรียญก็ตกประมาณสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนั่งได้สองคนครับ
โอเค
อ่าอันนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่คนมาเลเซียเนี่ยเขาใช้แรงงานของเขาก็เป็นการประหยัดพลังงานนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันแต่ที่สำคัญก็คือว่าเขาสร้างสีสันได้ดีครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถราคาไม่แพงแต่ในเรื่องของการใช้แรงงานแล้วก็ยังมีเสียงเพลงไพเราะนะครับ บรรยายออกมาตรงด้านหลังรถด้วยเพราะว่าเขาจะมี
ครับ
เครื่องเครื่องเสียงประจำอยู่ที่รถนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจว่าเมืองไทยน่าจะลองเอาไปใช้ดูครับ
อืม ครับ ครับเรียกว่าตลอดระยะเวลาสองวันที่เราเดินทางเข้ามาในโครงการเชื่อมความสัมพันธ์ไทยมาเลสิงคโปร์ครับเป็นไงบ้างครับผอวันนี้
ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเราได้เข้ามาทางด่านสะเดาแล้วก็ไปเยี่ยมคนไทยสยามนะฮะที่บ้านทุ่งตง
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านมาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอาหารเที่ยงนะซึ่งเขาได้จัดอาหารเลี้ยงเราแล้วเราเองก็ได้ทำผัดไทย
ครับ อืม ครับ
ไปเลี้ยงเขาด้วยฝากเขาด้วย
ไปฝากเขาด้วย ครับ
ซึ่งทางท่านเจ้าอาวาสนะฮะที่เป็นวัดพุทธเนี่ยก็ท่านก็ได้มีปฏินะฮะสัมพันธ์กันว่าอยากจะให้ทางพี่น้องชาวสยามเนี่ยไปเยี่ยมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เดินทางไปที่ประเทศไทย
อืม ครับ ครับ อืม ครับได้เตะฟุตบอลด้วย
เราก็เลยรับปาก รับปากด้วยว่าเราจะไปแล้วก็เราได้มีการเชื่อมความสัมพันธ์ฟุตบอลนะฮะ
ครับ อืมอืม
ระหว่างซึ่งกันและกัน
ครับผอก็ได้ลงไปเตะฟุตบอลด้วย
หลังจากนั้น โอ้อันนี้แน่นอนครับว่ามันเป็นกีฬาสุขภาพ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินทางมาที่กัวลาลัมเปอร์นะครับซึ่งก็เป็นเมืองเก่า
ครับ ครับ
เมืองหลวงเดิม
อืม
แล้วปรากฏว่าก็ได้รับแหมความประทับใจมากครับมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย
ครับ ครับ
แล้วในวันนี้ฮะเรามาที่หน่วยงานราชการใหม่ของเขาเขาเรียกว่าบูราจายา
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะครับแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆมากมายทั้งภาคราชการและเอกชนมาอยู่ที่นี่
อืม ครับ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเขามีการสร้างเมืองใหม่จากพื้นที่เดิมซึ่งไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม ครับ
นะฮะเขาได้เนรมิตสิ่งต่างๆเหล่านี้มาโดยมีหลักทะเลสาบอยู่กลางเมืองเลยก็เป็นลักษณะของฮวงจุ้ยอีกรูปแบบหนึ่งนะของมาเลเซียครับ
ครับ อืม ครับผม ครับเรียกว่าวันนี้เวลาหมดแล้วแต่สัปดาห์หน้าครับเรายังอยู่กันที่ประเทศมาเลเซียเดี๋ยวผอ.พรหมโชติจะพาผมไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ผมและผอ.ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ